จัดมาให้นะคะ4x4 กระบะยกสูงเกียร์แมนนวล4ประตูคุณพี่ คันนี้เลขไมล์ 60,000 กิโลนะคะปี 2019 ราคาตั้งขายอยู่ที่ 749,000 บาทฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะ ออปชั่นให้มาครบๆนะคะได้เป็น push start แล้วเรียบร้อยได้เป็นเกียร์แมนนวล6 สปีดพี่ท่านใดที่สนใจหาไว้ใช้งานอยากได้รถเครื่องแรงนะคะและได้เป็นตัว 4x4 อย่าพลาดรับชมรายละเอียดในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC น้องอันอันทอโต้ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเข้าสู่ช่องอันอันรถกระบะมือสองนะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ จัดยกสูง 4 ประตูเกียร์แมนนวลมาให้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.8 ตัว G นะคะ ตัวนี้เป็น 4x4 นะคุณพี่ ใครที่หาไว้ใช้งานนะคะ เครื่องแรงอึดถึกทนช่วงล่างแน่นฟรีดาวน์นะคะ จากรุ่นนี้ได้เลยได้เป็นกระบะเกียร์แมนนวล 6 สปีดนะคะ ปี 2019 เลขไมล์ 64,000 กิโลนะคะ ราคาเสนอขาย 749,000 บาท ฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนเดือนละ 13,000 บาทเท่านั้น พี่ๆท่านใดที่สนใจนะ โทรเข้ามาสอบถามได้ 0918820616 นะคะ หรือว่าจะเป็น Line AUN19Z ติดต่อสอบถามได้เลย วันนี้จัดมาให้ดู 1 คัน ไมล์น้อยปี 2019 ราคา 749,000 2.8 ตัว G ท็อปแล้วนะคะคุณพี่ และได้เป็นตัว 4x4 ด้วยนะคะ ใครที่หาไว้ใช้งานนะ ไปต่างจังหวัดบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยขับสบายๆคุณพี่เครื่องแรงนะคะ ไม่อืดแน่นอนนะ จะได้เป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะคะบอดี้เดิมโรงงาน ในส่วนของคันนี้นะ ไฟหน้าเขาจะได้เป็นโปรเจคเตอร์เลน daytime มีให้ครบไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งมาเรียบร้อย บอดี้แก้มข้างสวยๆนะคะ แล้วก็โลโก้ด้านข้างเป็นตัว Hilux แล้วก็ 2.8 นะคะ บอกเลขเครื่องยนต์นะ คันนี้ก็ถือว่าสวยเลยนะคะ ออปชันนี้ให้มาครบตัวรถเป็น push start แล้วด้วยนะคะฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อน 13,000นะคะ รายได้ 20,000 บาทขึ้นไปนะคะ อายุงานเกินปีไม่ติดแบล็คลิสต์บูโรนะ ทักเข้ามาได้เลยนะ จะจัดแบบฟรีดาวน์หรือว่าจะใช้เงินดาวน์ได้หมดนะคะ ซื้อสดมีเล่มพร้อมโอนนะคะ จัดไฟแนนซ์นะ ได้เหมือนกัน นี่เดิมโรงงานทุกจุดเลย สภาพตัวรถสวยนะคะ ป้ายทะเบียนเป็นกรุงเทพมหานครแล้วเรียบร้อย ภาษีพรบพวกเราจัดเตรียมให้เสร็จสรรพนะคะ พร้อมกับรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1 ปี และมีการตรวจรถมากกว่า 215 จุด มีใบเซอร์การันตีให้ ถ้ารถมีพลิกคว่ำชนหนักตกน้ำกลับสีกอไม้ไฟไหม้น้ำท่วมนำรถมาคืนพวกเราได้เลยนะคะ ยินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนทุกบาททุกสตางค์ยางแม็กนะคะ ตัวนี้ใส่แม็กแต่งมาเนาะ ใส่แม็กแต่งมานะคะ อันนี้ก็เป็นสภาพตอนรับเข้ามาเลยนะ ยางเนี่ยพร้อมลุยเลย ดอกยางยังเยอะอยู่นะคะคันนี้ ในส่วนของโช้คอัพซุ้มล้อเนี่ยมาเดิมๆนะคะ หัวน็อตเดิมๆเลย ไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะนะ รถก็สภาพตามการใช้งาน แต่วันที่ปล่อยรถนะคะ เดี๋ยวเรามีการล้าง maintenance ให้นะคะ เพิ่มเติมเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะคะ ไม่ต้องห่วงนะ กระจกพาร์ทเดิมโรงงานรอบคันนะคะ สวยๆเลย หูช้างปรับพับไฟฟ้านะคะมีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะ คิ้วกระสาบติดมาแล้วเรียบร้อย มือเปิดเป็นโครเมียม เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะเป็นโครเมียมสีบาน และมีในส่วนของ เบ้ากันรอยมาให้ ตรงนี้ก็เป็นกระจกเดิมติดในส่วนของแจ้งเตือนขโมยมาให้แล้วนะคะ นี่ภายในได้เป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังสวยๆแบบนี้นะ เป็นเกียร์ manual นะคะแอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้ให้แล้วแบบดิจิตอลจอกลางกล้องถอยมีมาให้ครบ เดี๋ยวเราไปลงรายละเอียดทางฝั่งนู้นกัน เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตนะคะ มาเดิมทุกจุดเลยบอกเลยว่ารถไม่มีพลิกคว่ำตีลังกาไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะคะ ไม่มีสาดสีทำสีนะคะคุณพี่แผงประตูสีดำนะคะ กระจกออโต้4บาน สปอตเม็ดอาร์คเหลี่ยมสันคมบอดี้ตัวรถเดิมทุกจุดการันตีโครงสร้างให้นะคะ สวยนะใครที่เป็นสายอยากได้รถแรงนะคะ ช่วงล่างแน่นเนี่ยจัดได้เลยหัวน็อตกิฟกริปนะคะ ไม่มีร่องรอย ผ่อนประมาณ 13,000ต่อเดือนคุณพี่ได้รถสวยๆ ไปใช้งานเป็นรถหน่วยงานนะ พี่ๆดูเลยหลังโครงหลังคานะคะ สวยสะอาดน่าใช้งานนะคะ นี่ ด้านหลังมีช่องวางแก้วน้ำ2ตำแหน่งที่พักแขนตรงกลางนะคะเบาะตึงๆ สภาพสวยๆปรับอากาศลมแอร์มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะ สภาพกิฟเลยนะคะ ไมล์แค่60,000คุณพี่วิ่งใช้งานกันอีกยาวๆ หลังคาสะอาดสะอาดตัวเบาะตึงๆ แน่นๆ เหมือนเดิม กระจกในออโต้4บานและ part เดิมโรงงานรอบคันนะคะโลโก้โตโยต้าอยู่ครบนี่ เส้นสายเหลี่ยมลายบอดี้ตัวรถมาเดิมหมดบันไดขึ้นข้างแผงประตูไม่มีรอยลักยิ้มนะ ไม่มีร่องรอยแตกรายงานนะคะ ด้านหลังสวยเลยนะ ไฟท้ายเนี่ยเป็นไฟเดิมนะคะ พร้อมกับโลโก้ 4x4 diff lock มีมาให้แบตโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบๆเลยนะคะคันนี้ กล้องถอยนี่ ของเดิมมือเปิดโครเมียมนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 เขาเป็น LED ให้แล้วเรียบร้อย ด้านในเนาะนี่นะคะ เมื่อวานฝนตกนะพี่ๆนะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้นะคะ ก็จะมีเศษใบไม้เล็กน้อยนะ แต่ว่าแม็กไลเนอร์สภาพสวยเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีร่องรอยนะ สวยพร้อมใช้งานเลยนะคะ ใครที่แบบว่าชอบแบบว่าใส่แม็กจัดทรงมาเล็กน้อยเนี่ยจัดรุ่นนี้ได้ แต่ว่าแต่งแค่แม็กมานะ อย่างอื่นเดิมหมดนะคะ เดิมทุกจุดเราแต่งแค่แม็กมา แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะ เมื่อกี้เพิ่งสตาร์ทรถไปนะคะ เหลี่ยมสันคมหัวน็อตกิบกริปเดิมๆทุกจุดนะคะ โครงสร้างบอดี้เหลี่ยมลายตัวรถมาเดิมหมดเลยนะ เราการันตีให้เลยว่าโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมมีใบตรวจใบเซอร์การันตีนะคะ เพราะฉะนั้นได้รถไปมั่นใจได้เลยนะ ว่ารถไม่มีพลิกคว่ำตีลังกาแน่นอน กระจก part เดิมทุกบาน คันนี้จะได้เป็นปุ่ม push start มาแล้วเรียบร้อยนะคะ เปิดฝากระโปรงด้านหน้าก็จะอยู่ตรงนี้ เรียมสันคมบอดี้หัวน็อตนะคะ เดิมทุกจุดนะ แทบไม่มีร่องรอยใดๆเลยนะ แค่เป็นรถมือสองที่สภาพนางฟ้าแค่นั้นเอง กระจกออโต้4บานนะคะเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับกระจกไฟฟ้า แล้วก็กุญแจเขาจะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะคะคล้ายๆกุญแจแคมรี่เลย จะได้เป็นเบาะหนังนะคะปรับไฟฟ้า 6 ทิศทางนะคะ เบาะตึงมากๆเนี่ยบอกเลยว่าใช้งานน้อยจริงนะคะ เบาะตึงๆเลยแล้วก็ หัวน็อตกริบๆนะคะ ทุกฝั่ง ไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะโดนแกะโดนเกลาฉลากคำเตือนทุกอย่างอยู่ครบนะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นพวงมาลัย multifunction แล้วนะคะ เป็นเกียร์ manual 6 speed นะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนนะคะ มาเราก็สตาร์ทเครื่องยนต์เรียบร้อยนะคะ นี่เลขไมล์64,983 กิโลเมตรนะคะ เป็นไมล์เดิมจากโรงงาน พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction หนังเดิมจากโรงงานนะ สั่งการด้วยเสียงรับโทรเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเพลงทิปหน้าจอได้ มี Adaptive Cruise Control มาให้นะคะ เป็นหนังเดิมแบบ 3 ก้านสภาพสวยๆ แบบนี้เลย ใครที่หาไว้ใช้งานนะมาจัดได้เลยนะลำโพงนะคะหัวเสามีมาให้แล้ว 2 ฝั่งเลย ตัวจอกลางเนี่ยเขาจะได้เป็นจอทัชสกรีนด้วยนะคะ ก็จะกะระยะถอยจอดของกล้องด้านหลังให้ รองรับในส่วนของ Android Auto Apple Touch Apple CarPlay เนาะ แล้วก็มีในส่วนของ USB Bluetooth นะคะ วิทยุ FM AM CD ใช้งานได้ปกติเลยนะ นี่ สวยนะคะ พร้อมใช้งานนะ เปิดเล่นได้หมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบลูทูธหรือว่า USB เชื่อมต่อโทรศัพท์เราได้เนาะ เนี่ยลูกเล่นก็จะมีให้เยอะพอสมควรนะคะ จะได้เป็นจอ Toyota ไปแบบนี้นะ ถือว่าพร้อมใช้งานนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเพลงก็ได้หมดเหมือนกันนะคะนี่ ใช้งานได้เลยปกตินะคะ วิทยุ ใช้ได้หมดนะคะแอร์ก็จะได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ เป็นแบบดิจิตอลตัวนี้ก็จะเป็นโหมดนะคะขับ 4 ขับ 2 นะคะ มีปุ่ม power outlet มา 2 ด้านช่องเก็บของนะคะ มีโหมด Eco โหมด Power ให้ปกตินะคะ เป็นเกียร์ 6 speed manual นะคะ มีปุ่มชาร์จนะคะที่เป็นตัวนี้เป็นเหมือนปลั๊กบ้านนะคะ ด้านในเป็นปลั๊กบ้านนะพี่ๆนะ ประมาณ 100 โวลต์นะคะ แอร์แบ็กมีมาให้คู่หน้านะคะนี่ สภาพนางฟ้าพร้อมใช้งานเลยนะคะ กระจกตัดแสงเป็น manual อยู่ ไฟเก๋งก็ติดทุกดวงนะคะ แล้วก็มีในส่วนของที่เก็บแว่นตา ฝั่งนี้นะคะที่บังแดดไม่มีกระจกมาให้ แต่ว่ามีมาฝั่งนี้ 1 บานนะคะ คันนี้น่าใช้งานพี่ๆฟรีดาวน์ได้นะคะ749,000 ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 13,000 บาทนะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 3.69% นะคะ ใช้เรทดอกเบี้ยรถเก๋งได้เลยนะ สภาพสวยๆกริบๆนะคะ ออปชั่นครบจัดเต็ม ได้รถมือเดียวประวัติศูนย์ไมล์ 64,000ไปใช้งานนะคะ และที่สำคัญฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถได้เลยรุ่นนี้ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะทัก inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดตัวรถได้ ช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้แล้ว มีบริการวิ่งเซ็นให้ทั่วประเทศนะคะไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนใกล้ไกลไปได้หมดคุณพี่แค่บอกว่าสนใจรถเราวิ่งไปเซ็นให้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวใครที่สนใจดูห้องเครื่องยนต์เดี๋ยวตามหนูไปดูห้องเครื่องค่ะ นี่สำหรับตัวห้องเครื่องยนต์นะคะ ก็จะเป็นเครื่องบล็อกเดิมโรงงานเลยนะคะนี่แท่นเครื่องหัวน็อตแห้งๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลรั่วซึมนะ ของเหลวแบตเตอรี่ทุกอย่างดูแลให้แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนแบตลูกใหม่ไปนะคะตัวคานด้านหน้าไฟหน้าไทโคอิโตะนะ รูกลมเม็ดอาร์คสวยๆเลย แก้มข้างตัวคานไม่มีร่องรอย แล้วก็จะได้ในส่วนของแผ่นเพจนะคะ ที่เลขเครื่องเลขถังตรงแจ้งปีผลิตชัดเจนนะมกเดิมโรงงานนะคะ สภาพสวยๆ ของเหลวทุกอย่างดูแลให้หมดสายพานกรองอากาศเอยใดๆเอยนะ ถ้าเก่าเสื่อมสภาพเราเปลี่ยนให้หัวน็อตใหม่ๆกริบกริบพี่ๆไม่ต้องห่วงเลยไฟหน้าไทโคอิโตะเรามีการตรวจรถให้มากกว่า 215 จุด มีใบเซอร์การันตีให้ดูโครงสร้างตัวรถด้วยนะคะ ปั๊ม ABS ภาพเดิมโรงงาน แล้วก็ หัวน็อตเนี่ยเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ปั๊มเดิม Toyota ไม่มีร่องรอยขยับงัดแงะนะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพปกติไม่มีตกท้องช้างเลยสปอตเม็ดอาร์ตสวยๆ หาไว้ใช้งานรีบมาจัดรีบมาจองกันได้เลยพี่ๆโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดตัวรถก่อนได้ ช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้แล้วนะคะ มาลองขับมาลอง test drive กันได้เลยนะ พี่ๆท่านใดที่อยู่ใกล้ๆระแวกมีนบุรีนะคะ เข้ามาติดต่อสอบถามกันได้นะสำหรับวันนี้นะคะหนูฝากไว้ด้วยกับ 4 2 4 Deep Rock คันนี้นะเครื่องยนต์ 2.8 ตัว G ปี 2019 เป็น Double Cab นะคะ Prerunner เกียร์ manual นะ 749,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 13,000 มีบริการวิ่งเซ็นทั่วประเทศนะคะ ใครสนใจนะทักมาได้เลยคุณพี่ช่องทางการติดต่อขึ้นให้ด้านล่างแล้วนะคะสำหรับวันนี้น้องอันอันทอโต้ขออนุญาตลาคุณพี่ทุกท่านทุกคนไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ